สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สออินเตอร์ฟาร์มเย็นนะครับเย็นๆมาเอาเลี้ยงไก่ด้วยกันเนาะ นี่นะครับไก่หนุ่มๆ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ไก่ไก่ตัวผู้นี่ประมาณ เฉพาะตรงนี้ก็เห็นประมาณสิบกว่าตัว เออ อนาคตน่าจะไปได้อยู่ <laughs> นั่นก็มีนะครับสายลำปางด้วยนะสายของปอนึกเนาะนะครับ นี่สายที่อยู่นี่เองนะครับนี่ นี่สายมาล่อนะครับมาล่อ นี่ก็ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สัก เกือบห้าโมงเนี่ยเนาะ เราก็เลี้ยงไก่เอาให้กินแบบนี้เลยนะครับมันจะได้เคลียร์เลยเนาะเอาตีในเคลียร์เขาว่า แล้วแต่นะครับผมเอาใส่หลายอย่าง นี่นะครับ อันนี้นี่ก็หนุ่มๆอยู่ นี่ก็หนุ่มอยู่นะครับเนี่ย นี่ก็หนุ่มนี่ ไม่ใช่ว่าไปสัก นี่ด้วยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีไก่ผู้อีกประมาณสัก หลายตัวอยู่นะครับ แค่สังเกตว่าเวลาตี น้ำมันขึ้นมาเนี่ยนะน้ำน้องเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ก็ พื้นที่มันจะแฉะนะไก่จะมีอาการเป็นหวัดนะครับเป็นหวัดดังนั้น ผมก็จะต้องเอาน้ำเนาะ น้ำ ยาผสมน้ำให้ไก่กิน นั่นนะ สีแดงมันหายตัวหนึ่งนะครับ กูไอ้มันนี่ เก่งขนาดเลยนะ ไก่ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ เติบโตขึ้นมาแล้วนะครับ กลุ่มเกือบเต็มหมดแล้วเนาะ กลุ่มที่เลี้ยงไก่เอาไว้ขังไก่ผู้นะครับเกือบเต็มละ นี่เนาะคือความแบบเขาเรียกว่า ความสบายใจความความสุขของคนเลี้ยงไก่แต่ๆเลยนี่นะครับความสุขของคนเลี้ยงไก่ อืมอืมเป็นหวัด คืออากาศมันชื้นเนาะนะครับเพราะงั้นยังคือไก่เป็นหวัด สูง มีโอกาสเป็นหวัดสูงนะครับ เนี่ยผมต้องสั่งยามาเพิ่มละ เนี่ยแดดแดดแดดกำลังมาภายในรอบสามสี่วันเนี่ยนะครับกำลังมีแดดเนาะ ดังนั้นก็เลี้ยงไก่กับม่วนน้อย นะครับ ไก่สีแดงๆผมหายไปตัวหนึ่งอ่ะ เอ๊ะชุดนั้นชุดความหวังเลยนะ เนาะ เนี่ยถ้ามีแดดอีกปุ๊บเนี่ยมันจะเนี่ยคือ ไก่นี่มันบ่เป็นหวัดเป็นอย่างเนาะแต่ถ้า ถ้ามัน ชื้นนี่มันจะลำบากหน่อยนะครับ นี่ ชุดนี้ก็ ไอตัวนี้มันน่าธรรมดานะครับ น่าจะมีอนาคตไกลเนี่ย นี่ตัวนี้นะครับ เนาะ บรรยากาศยามเย็นในการเลี้ยงไก่เนาะ นี่นะครับนี่เปิดคือมีข้าวโพดผสมหัวอาหารเข้าไปเนาะ เขาก็ต้องใช้ วัตถุดิบที่มันเลี้ยงเสาะหาง่ายนะเนาะ นะครับที่จะเอามาเลี้ยงไก่นะนะครับ นี่เนาะบรรยากาศการเลี้ยงไก่ตอนค่ำตอนเย็นนะครับ ครบคู่ขนานฟังพูดไปกันนี่กันนะครับเช็คกันเนาะ เช็คไก่ไปเนาะ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห พายุเข้าเนาะนะครับพายุเข้า นะคือ คือน้ำนะขังเออนะครับ นี่ตัวนี้ก็น่าจะงามอยู่นะครับจากปกติถ้า เอฟ ซี ทุกท่านสังเกตเห็นนะครับทุกบอนี่แห้งหมดเนาะ นะครับตะกี้ผมแห้งหมด แต่ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วก็มันจะมียา ยาถ่ายพยาธิไก่อยู่ปุ่นมุมปุ่นตีหนึ่ง นี่เนาะ <laughs> นะครับน้ำท่วมเนาะ ตีน้ำก็หนักตีอย่างกะ มีน้ำก็ ลำบากเนาะ นะครับมันผสมดุลกัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องข้ามไปฝั่งปุ่นเนาะ นะครับ <laughs> นี่กันอันนี้กันนิดหน่อยนะครับ พัฒนาเป็นการพัฒนาเรื่อยๆ <laughs> นี่เนาะครับผมคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะ ผมก็พยายามพยายามที่จะ พัฒนาสายพันธุ์อยู่นะครับอยู่ในช่วงพัฒนาแต่เลย นี่ ทำหมดอะนะครับถึงเข้ามาถึงก่อยถึงเชิงเนาะ นะครับมีลิมิตบ่มีข้อผูกมัดนะครับว่าจะต้องทำอะไรเนาะ แต่ก็ค่อนข้างใจเวลาหน่อยนะครับเนาะ ที่จะยังให้มันได้ดีเนาะครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม